ปล่อยปลากดเหลืองครับ เหลือจากที่เรากินครับ กว่าจะเดินทางมาถึงที่นาได้ก็ใช้เวลา รวมๆ 10 กว่านาทีครับ ปลาก็ เริ่มจะล่อเล่ล่อเล่ครับ ไม่รู้จะรอดกี่ตัวครับ ปลาชนิดนี้ ไม่ค่อยทนนะครับ ไม่ค่อยทนต่อสภาวะอากาศ จะรอดไหมเนาะ ดูครับ ประมาณ 10 กว่านาทีเองครับ เอาขึ้นมาจากบ่อ ที่บ้าน ขาดออกซิเจนนะครับ ขาดออกซิเจน จะเหลือรอดกี่ตัวเนาะ ยังต้องรอลุ้นครับ ต้องรอลุ้น ตัวที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้นครับ ที่จะได้ไปต่อ ผายปอด ต้องมาผายปอด ทำ PCR ให้มันกดครับ รอดนะ รอด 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 ต้องลงไปช่วยชีวิตครับ ลงผายปอด น้ำท่วมปอดเขาครับ ตัวสวยๆ เลย หัวเขา เอาหัวเขา ให้ลอยพ้นเหนือน้ำครับ ผายปอดให้ปลากด ก็จะพามาให้รอด กลายเป็นว่า 10 นาทีเองครับ ฟื้น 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 ต้องเอา หัวค่อยลอยเหนือน้ำ จะดูดอากาศจากบนบกได้ ปั๊มหัวใจครับ ส่วนตัวที่แข็งแรงก็ไม่ พอมีอยู่ครับ ตัวที่อ่อนแอแล้วต้องช่วยเขา ครับ นี่ช่วยเขาครับ ช่วยเขา รอด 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 นี่ครับ รอดูอาการอีก สักระยะหนึ่งครับ รอด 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 ครับ เริ่มมีชีวิตชีวาขึ้นแล้วครับ อะไรที่ไม่รอดเราก็จะจับเขาขึ้นมา โอ้ย ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาหายใจ ขึ้นมาหายใจ อย่าลงไปลึก มีเปอร์เซ็นต์โอกาสที่จะรอดอยู่ครับ แบบนี้ นี่ไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องรอลุ้นครับ ต้องปล่อยไว้แบบนี้ครับ ค่อยกลับมาดู โอเคครับ หลังจากทำการ PCR ให้กับปลากด ผ่านไประยะหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาจะเริ่มฟื้นคืนชีพกลับมาครับ โอ้ มีตัวนั้น เพื่อนเขากำลังจะช่วยให้ฟื้น โอ้ นี่มันช่วยกันครับ ช่วยกันดัน มันกัดกันก็ไม่รู้นะ โอ้ย กัดกันครับ กัดกัน เออ ไม่เป็นไรครับ มันรอด น่าจะรอดแล้ว ตอนนั้นกัดกันครับ กัดกัน ส่วนตัวที่เราช่วยเขาผายปอดก็เริ่มฟื้นแล้วครับ เริ่มฟื้นครับ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เริ่มฟื้นกันแล้วครับ นะ พวกกลุ่มนั้นก็จะกัดกันอยู่นะครับ หาทางแยกมันก่อน งั้นกัดกันตายแน่นอน กลุ่มนู้นกัดกันครับ กลุ่มนี้กำลังฟื้นคืนชีพ มันกัดกันหรือมันจะผสมพันธุ์กันก็ไม่รู้นะ เจอน้ำใหม่ จับคู่กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ใส่จะผสมพันธุ์หาทางผสมพันธุ์กันครับ ไม่ใช่กัดหรอกครับ เจอน้ำใหม่ครับ ยิ่งจับคู่กันตัวผู้ตัวเมีย เป็นสัญญาณที่ดีครับ มีโอกาสขยายพันธุ์ ในบ่อน้ำของเราครับ มาดูทางนี้ครับ ทางนี้กำลังฟื้นตัวครับ จากอาการรอแร่ตัวนี้ก็เริ่ม มีสัญญาณที่ดีแล้วครับ ชื่นใจนะครับ มันไม่ได้กัดกันครับ มันเกี่ยวกันครับ เกี่ยวกัน เจอน้ำใหม่มันเกี่ยวกัน เดี๋ยวเขาผสมพันธุ์เดี๋ยว สายๆหน่อยจะเปิดน้ำ โซลาร์เซลล์ลงไปเดี๋ยวก็ อาจจะมีการผสมพันธุ์กัน ตามวิธีธรรมชาตินะครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ เป็นสัญญาณที่ดี เมื่อกี้ ใจหายวาบเลยครับ มันจะน็อกน้ำ โอเค ผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมงครับ ผ่านไปเกือบ1 ชั่วโมง น่าจะรอดกันแล้วครับ น่าจะรอดแล้วครับ น่าจะรอดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยเขาไปแบบนี้ครับ จะมีบางตัวที่แข็งแรง มันจะเกี่ยวกันครับ มันจะผสมพันธุ์กัน ถือว่าเราช่วยชีวิต ได้ทุกตัวครับ ได้ทุกตัว รอดทุกตัว ประสบความสำเร็จไปในอีกระดับหนึ่ง ยิ่งกว่าไปกว่านั้นครับ เรายังพบว่ามันมีการ จะผสมพันธุ์กันเองครับ เริ่มมีการเกี่ยวกันแล้วครับ ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ เดี๋ยวก็คงจะขยายพันธุ์ในบ่อของเรานี่แหละ เกี่ยวกันแล้วครับ เกี่ยวกันแล้ว เกี่ยวกันแล้วครับ เกี่ยวกันแล้วครับ ผู้ตัวเมียกำลังคลอเคลียร์กันครับ ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายครับ ทีแรกตั้งใจว่าจะเอามาปล่อย แต่ว่าพอเขามาเจอน้ำใหม่ครับ เจอน้ำใหม่เกิดกัน อยากที่จะผสมพันธุ์กัน เกิดการอยากผสมพันธุ์กันครับ เป็นสัญญาณที่ดีครับ เกี่ยวกันแล้วครับ หาดูยากครับ ผสมพันธุ์เอง ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาติครับ ปลากดเหลืองครับ